ปีที่ผ่านมาเมื่อมีข่าวเลิกลากับแฟนที่คบกันมานับ10 ปี อย่างนัทมีเรียก็ทำให้ FC แฟนหนังแฟนละครนั้นตกใจเป็นอย่างมากจริงๆครับ ไม่คิดเลยว่าคู่รักที่รักกันมาอย่างยาวนานขนาดนี้ และรักกันขนาดนี้จะมาเลิกลาในวันนี้ได้ FC หลายคนก็เรียกร้องนะครับ แต่ถ้าหากเป็นไปได้ ก็อยากให้ทั้งคู่นั้นกลับมาคืนดีกัน และค่อยๆคุยกัน คุยกันดีๆครับ ปัญหาบางอย่างอาจจะมีไม่เข้าใจกัน แต่ถ้าคุยกันดีๆ ก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะเห็นทั้งคู่รักกันมานานจึงไม่อยากให้จากกันไปแบบนี้ ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยจริงๆนะครับสำหรับอั้มอภิชาติก็เป็นพระเอกนักแสดงที่เก่งมีความสามารถมากๆ ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ ส่วนนัทมีเรียก็เป็นนักร้องที่เสียงดีและมีเสน่ห์มากๆครับ หลายคนก็คงยังลุ้นและรอนะครับ ว่าเขาทั้งสองคนจะกลับมาดีกันและรักกันเหมือนเดิมครับ ใครชื่นชอบอั้มและนัทก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยนะครับ